สวัสดีครับ
วันนี้ม้วนซิ้วก็ได้อย่างแล้วนะครับอะไรคือแกงยาขมนะฮะแกงยาขมใส่นางควายแล้วก็มีเนื้อแหลดเลียวใส่ลงไปด้วย แล้วก็โนด้วยข้าวคั่วนะครับ
สวัสดีค่ะ
เออใส่น้ำมอดินเนี่ยแซ่บๆเลย เห็นบ่ นี่คือแกงยาขมนะครับเขาห้อง อืม
อืมหันมา
นี่
อืมจะออก
นี่มีหนังมีหนังควายด้วยนะฮะน้าน้องเดินแล้วก็บาปังนะครับ ไม่เป็นไรหรอกเอาออกสามก้อนสามก้อนสองก้อนนั่นแหละอืมกินเลย อ๋อลืมแนะนำอันนี้คืออะไร
เออบทชะ
ใบบัวบกชะหรือว่ายำใบบัวบกหรือว่าก้อยใบบัวบกก็ได้นะครับ อืมนี่นี่คือก้อยใบบัวบกของมน นะครับนี่ แซ่บๆเฮ้ย กินเลยในน้ำพริกจากขมอ่ะ ชิมเบิ้งชิมเบิ้ง อืม ครับใช่ถ้าเกิดคือนั่งมั่งให้หรออืมน้องชื่อน้องอืมอืม เห็นคนละนิดคนละหน่อยเมื่อก่อน เดี๋ยวน้องดึงน้องบอกว่าอืมฉันก็สวยทำไมฉันไม่เลยออกกล้องนะอยู่เลย อืมผักกาดลุงของมามาเอากันอย่างนั้นนะ มาไม่กินคอนะ อืม
เออเวียงแท้กันน่ะ
อืม
คุณอยู่ยามดอ่ะ
ฮะ
ยามดอ่ะคุณ
ยกมือว่ะ อืมจะเถียงอยู่มั้ย ไม่ใครแล้ว
นี่เขาขายไรว่าไหวพันนี้กันโอ้ยเก่งปิงอ่ะจ้อง
อ้วนมาเอามาอ้วนมาผามากะ
มันผาอยู่ไง
ผักมาก
เนี่ยผา
อืม
ที่กก
ปักเนื้อด้วยหนูนะ
ผักก็ว่า
อืมโอ้มันมีหาเห็นไหม
อืม
ของตาพักปักนั่นด้วย
อืม
มาใครมาใคร
เออพักปักเงินนะหมักแล้วก็ดึง
เออทางตาเปลี่ยนมากันแล้วนะ
อืม ก็ผักให้ปีจ่อยกันวันนี้
อืมเอาเนื้ออกหมดล่ะ
เออ
มันก็แทงมาก็แล้ว
แค่นั้นน่ะเที่ยงมาก
อืม อืม
มันมีเขือไปอ่ะ
กินป่าน่ะ
มาแห้งขม
กินนะ โลกอ่ะให้เบิร์นั่นของเขาน่ะ
กินยาขม ยาขมหนังแล้วก็พังหนอกซะ
อืม
เราข้างนอกแล้วเลย
เฮ้ยเมื่อว่าคุดนะเคยตรง
อืม
อืม
อืมอืมอันคือกัน
ไม่ของบ่าวปังฮะ ไม่เอาน้ำขึ้นก็เอ้ย อืมดอกขมหมดรู้ป่ะ
หกขม
จะเผ็ดนะ ไม่หมานะขังเชฟยัง
หาเนี่ยนะ
อร่อยสุดยอด ยังร้อนๆยามเช้า <coughs> ให้ไอ้เดือนถุงมั่งเขาอ่ะ
อืม
ผมว่าทำเหมือน
อืม มาขมเนื้อแดดเดียว ใส่ข้าวคั่วนัวๆนะฮะ กินน้ำหนักไม่เหลือข้างนอกนะ หมูก็อยู่ข้าว ถ้าไก่ย่องมาย่องที่หลังมามั้งขอแห้งไป
เหมือนมะ
มาม่าเลย เริ่มผักแก้ม กะหล่ำปีต้องกินผักแก้มแก้มกะหล่ำปีแซ่บนะฮะ มันมันบ้านอย่างปั้นนะอืม อืมอร่อยอร่อย
เฮ็ดนั่น
กินไหวไหม
มีเพื่อนนั่นหันก็ปัดทักมา
อืมไม่มากำเลยมาก
อ๋อ ที่ว่าคำชื่อในคิวแม่งไม่ช่วยคือก็ว่าเย็ดเนื้ออ้อมนั่นน่ะมันก็นั่นนี่ก็บ่นอนให้เบอร์พักชมพักชมในก็พอกินได้แล้วอะ
อืม ว่ากินยาพาราอ่ะยาเก็บว่ากินยาเก็บปวดให้เมียดไม่หายนะ
เย็ดถ่ายตั้งหมดอ่ะอืมฮะ เย็ดไอ้ก็นุ่งกูอีไปที่นั่นน่ะ
<laughs>
นี่ก็มันเตอเย็ดก็
คมอีกยัง
อืม
ตัวเย็นเนาะ
แหงมาแหงจะยังหายมา
อืม
มันหายเจ็บมั้ง
ก็ว่า
อืมหมาก็มั่ง อืม อืม ไม่ใช่มามนหรอกเป็นมาอืมพอ อืม มันนั่งมองอยู่ไหมมนก็ทำไม่เลยนะ
ลุงสองม่านอยู่นั่นน่ะ
อืม
อืม
อืม ไม่มาเลยเห็นไหมเลย โอเคครับพี่น้องม้วนซิวก็ได้หนังเรียนก็จะไล่พี่น้องไปก่อนนะครับสำหรับคลิปกิน ยาคมเนื้อแหลดเลียวแล้วก็ใส่หนังควายลงไปด้วยแล้วก็มียำใบบัวบกนะครับขอบคุณที่ติดตามยำใบบัวบกของมนก็คือใส่ถั่วลิสงใส่ถั่วเน่าใส่หอมแรงใส่มะเขือเทศสด นะครับถ้าคนไหนจะซอสแบบมันๆก็ต้องใส่กระเทียมเจียวลงไปนะครับ <coughs> โอเค พวกเราสามคนก็จะลาพี่น้องไว้ก่อนนะครับบ่าวปางน้องดินนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย
ขอบคุณครับ
ยัง ยังไม่ไหน <laughs> บัตรเขาตก